ประตูสู่มิติอื่น จุดเริ่มต้นของความลี้ลับ สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะเริ่มการเดินทางที่จะทำให้คุณหายใจไม่ทัน การสำรวจประตูสู่มิติอื่น คุณเคยฝันถึงโลกที่แตกต่างจากโลกนี้บ้างไหม โลกที่อาจมีกฎเกณฑ์แปลกประหลาด หรือความเป็นไปได้ที่เราไม่เคยนึกถึง วันนี้เราจะมาสำรวจความเป็นไปได้ที่ท้าทายทุกสิ่งที่เราเชื่อ นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าเราอาจไม่ได้อาศัยอยู่เพียงมิติเดียว แต่มีมิติอื่นๆ ซ่อนอยู่รอบตัวเรามิติที่เราไม่สามารถมองเห็น หรือสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสปกติ ลองนึกภาพนี้ สมมติว่าเราเป็นตัวละครในหนังสือสองมิติแล้ว มีใครสักคนจากสามมิติมาปรากฏตัวพวก เขาจะดูแปลกประหลาดแค่ไหน นี่คือความรู้สึกแบบเดียวกันที่เราอาจมีต่อมิติอื่น ๆ นักฟิสิกส์ชั้นนำอย่างมิชิโอเคคูเชื่อว่าอาจมีมิติที่ 4 หรือ 5 ซ่อนอยู่รอบตัวเรา และเราแค่ยังไม่สามารถรับรู้ได้มันเหมือนกับวิทยุที่สามารถรับคลื่นที่เราไม่สามารถได้ยินด้วยหูเปล่า แต่นี่คือเรื่องที่น่าตื่นเต้น เรากำลังจะเริ่มการเดินทางสู่ความลี้ลับของมิติต่างๆ ที่รอการค้นพบ หลุมดำ ประตูสู่โลกที่ไม่เคยรู้จัก สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล หลังจากที่เราเริ่มต้นการเดินทางสู่มิติลึกลับไปแล้ววันนี้ เราจะดำดิ่งสู่สถานที่ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในจักรวาล หลุมดำ คุณเคยนึกภาพบ้างไหมว่ามีสถานที่ในอวกาศที่แม้แต่แสงยังหนีไม่พ้น นี่คือหลุมดำ สถานที่ที่ท้าทายทุกกฎเกณฑ์ของฟิสิกส์ นักฟิสิกส์แอลเบิร์ต ไอน์สไตน์เป็นคนแรกที่ทำนายถึงการมีอยู่ของหลุมดำ เขาเชื่อว่าเมื่อดาวขนาดใหญ่ลงมันอาจกลายเป็นจุดที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมาก จนไม่มีอะไรหลุดออกไปได้ ลองนึกภาพนี้ หลุมดำเป็นเหมือนเครื่องดูดที่มีพลังมหาศาลมันกลืนทุกสิ่งที่เข้าใกล้แม้กระทั่งแสง เส้นขอบฟ้าของหลุมดำ หรือที่เรียกว่า Event Horizon คือจุดที่ไม่มีอะไรสามารถหนีออกไปได้อีกแล้ว นักดาราศาสตร์สตีเวนฮอว์คิงเป็นผู้บุกเบิกการศึกษาหลุมดำ เขาเชื่อว่าหลุมดำอาจเป็นประตูสู่มิติอื่น ๆ หรืออาจเชื่อมต่อไปยังจักรวาลอื่น บางทฤษฎีเสนอว่าหากคุณตกลงไปในหลุมดำคุณอาจจะไปโผล่ในอีกจุดหนึ่งของจักรวาล หรือในมิติที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง แต่นี่คือความท้าทาย เรายังไม่เคยส่งอะไรเข้าไปในหลุมดำและได้มันกลับคืนมามันเป็นปริศนาที่รอการค้นพบ ช่องทะลุมิติ เส้นทางลับของจักรวาล สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล หลังจากที่เราสำรวจหลุมดำไปแล้ววันนี้ เราจะมาค้นหาความลี้ลับของช่องทะลุมิติ คุณเคยฝันถึงการเดินทางข้ามมิติบ้างไหม การข้ามพรมแดนของความเป็นจริงที่เรารู้จัก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่อาจไม่ใช่เพียงแค่ความฝัน นักฟิสิกส์ทฤษฎีอย่างคิปตอน ผู้ได้รับรางวัลโนเบลเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์แนวหน้าที่ศึกษาเรื่องช่องทะลุมิติ หรือ wormholes เขาเชื่อว่าช่องทะลุมิติอาจเป็นเส้นทางลัดในอวกาศ ลองนึกภาพนี้ สมมติว่าคุณต้องการเดินทางจากปลายหนึ่งของจักรวาลไปอีกปลายแทน ที่จะใช้เวลานับล้านปีแสงคุณอาจใช้ช่องทะลุมิติเป็นเส้นทางลัด ทฤษฎีบอกว่าช่องทะลุมิติอาจเป็นเหมือนอุโมงค์ที่เชื่อมต่อพื้นที่สองแห่งในจักรวาล หรือถึงขั้นเชื่อมต่อระหว่างจักรวาลต่างๆ ได้ แต่นี่คือปัญหา การสร้างและรักษาช่องทะลุมิติต้องใช้พลังงานมหาศาล และต้องมีวัสดุพิเศษที่มีคุณสมบัติทางลบ negative mass ซึ่งยังเป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์หลายคนยังคงถกเถียงกันว่า ช่องทะลุมิติเป็นไปได้จริง หรือแค่เพียงจินตนาการแต่ความเป็นไปได้นั้น ยังคงน่าตื่นเต้นเสมอ การเดินทางข้ามมิติ ความเป็นไปได้ที่เหนือจินตนาการ สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล หลังจากที่เราสำรวจช่องทะลุมิติไปแล้ววันนี้ เราจะมาสำรวจความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามมิติกัน คุณเคยฝันถึงการเดินทางที่ไร้ขีดจำกัดของเวลาและพื้นที่บ้างไหม นักทฤษฎีบางคนเชื่อว่านี่อาจไม่ใช่แค่ความฝัน นักฟิสิกส์ชั้นนำอย่างมิชิโอเคคูเชื่อว่าการเดินทางข้ามมิติอาจเป็นไปได้แต่จะต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมาก เขาเปรียบเทียบว่านี่เหมือนกับมดที่พยายามเข้าใจการทำงานของคอมพิวเตอร์ ลองนึกภาพนี้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจมีมิติอื่น ๆ ซ่อนอยู่รอบตัวเรามิติที่เล็กเกินกว่าที่เราจะรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสปกติ ทฤษฎีสตริง String Theory เสนอว่าจักรวาลของเราอาจมีถึง 10 หรือ 11 มิติ แต่เรามองเห็นเพียง 4 มิติเท่านั้น 3 มิติของพื้นที่และ 1 มิติของเวลา แต่นี่คือความท้าทาย เราจะทำอย่างไรให้สามารถข้ามไปยังมิติอื่นได้ นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามหาคำตอบนี้อยู่ บางทฤษฎีเสนอว่าการเดินทางข้ามมิติอาจทำได้โดยใช้พลังงานมหาศาล หรือเทคโนโลยีที่เรายังไม่สามารถจินตนาการได้ นักวิทยาศาสตร์กับประตูมิติลึกลับ สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะมาดูกันว่านักวิทยาศาสตร์เหล่านี้กำลังค้นหาอะไรในโลกของมิติลึกลับ คุณรู้ไหมว่านักวิทยาศาสตร์บางคนใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อค้นหาความลับของมิติที่ซ่อนอยู่ เรามาดูกันเลย สตีเวน ฮอว์คิงนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษที่เลื่องชื่อเชื่อว่า หลุมดำอาจเป็นประตูสู่มิติอื่นๆ เขาสันนิษฐานว่าหากเราสามารถเอาชนะแรงโน้มถ่วงได้เราอาจข้ามไปยังมิติอื่นได้ มิชิโอเคคูนักทฤษฎีฟิสิกส์ชาวอเมริกันกล่าวว่า เราอาจอยู่ใกล้กับการค้นพบมิติที่ 5 แล้ว เขาเปรียบเทียบว่าการค้นหามิติใหม่เหมือนกับมดพยายามเข้าใจคอมพิวเตอร์ มันดูเหลือเชื่อแต่ก็เป็นไปได้ ไบรอัน กรีนนักฟิสิกส์ทฤษฎีอีกคนหนึ่งเชื่อในทฤษฎีสเตริง เขาบอกว่าอาจมีจักรวาลคู่ขนานที่ซ่อนอยู่ใกล้ๆตัวเรา แต่เราแค่ยังมองไม่เห็น ลองนึกภาพนี้ มีมิติอื่นๆซ้อนทับกันอยู่ แต่เราไม่สามารถรับรู้ได้เหมือนกับคลื่นวิทยุที่ส่งสัญญาณผ่านร่างกายเราตลอดเวลา นักวิจัยที่เซิร์นกำลังใช้เครื่องเร่งอนุภาค Large Hadron Collider เพื่อพยายามค้นหาหลักฐานของมิติเพิ่มเติม พวกเขาหวังว่าจะสามารถค้นพบบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ ทฤษฎีสเตริง รหัสลับแห่งจักรวาล สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะดำดิ่งสู่ทฤษฎีที่ซับซ้อนที่สุดในวงการฟิสิกส์ ทฤษฎีสเตริง คุณเคยนึกภาพบ้างไหมว่าทุกสิ่งในจักรวาลนี้อาจถูกสร้างมาจากเส้นเล็กๆที่สั่นสะเทือน นี่คือหัวใจของทฤษฎีสเตริง ไบรอัน กรีนนักฟิสิกส์ชั้นนำอธิบายว่า ทฤษฎีสเตริงมองว่าสรรพสิ่งในจักรวาลประกอบด้วยเส้นพลังงานเล็กๆที่สั่นสะเทือนคล้ายสายกีตาร์แต่เล็กมากจนเราไม่อาจมองเห็นได้ ลองนึกภาพนี้ ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้อนุภาคมูลฐานมากๆ เราอาจพบว่าพวกมันประกอบด้วยเส้นพลังงานเล็กๆที่สั่นสะเทือนด้วยความถี่ต่างๆ มิชิโอเคคูกล่าวว่าทฤษฎีนี้อาจเป็นกุญแจไขปริศนาของจักรวาล มันบอกเราว่าอาจมีมิติเพิ่มเติมที่เรายังไม่เคยรู้จัก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าทฤษฎีสเตริงอาจอธิบายความเชื่อมโยงระหว่างแรงโน้มถ่วงควอนตัมและพลังงานมืดได้ แต่นี่คือความท้าทาย เรายังไม่สามารถพิสูจน์ทฤษฎีนี้ได้อย่างสมบูรณ์ มันยังคงเป็นเพียงความคิดที่น่าตื่นเต้น จักรวาลคู่ขนาน ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่จะทำให้คุณตะลึง จักรวาลคู่ขนาน คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าอาจมีจักรวาลอื่นๆที่มีคุณสมบัติแตกต่างจากจักรวาลของเรา นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่อาจไม่ใช่แค่ความฝัน ฮิว เอเวอเรตต์นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันเป็นผู้คิดค้นทฤษฎีจักรวาลคู่ขนาน หรือที่เรียกว่า Many Worlds Interpretation ในปี 1957 เขาเชื่อว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นจักรวาลจะแยกออกเป็นสองเส้นทาง ลองนึกภาพนี้ ในจักรวาลหนึ่งคุณอาจเลือกดื่มกาแฟ แต่ในอีกจักรวาลหนึ่งคุณเลือกดื่มชา และทั้งสองจักรวาลนี้ดำรงอยู่พร้อมกัน มิชิโอเคคูนักทฤษฎีฟิสิกส์ชั้นนำกล่าวว่า จักรวาลคู่ขนานอาจมีกฎทางฟิสิกส์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงบางจักรวาลอาจไม่มีแรงโน้มถ่วงบางจักรวาลอาจมีมากกว่า3มิติ ทฤษฎีควอนตัมบอกเราว่าอนุภาคสามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันได้นี่อาจหมายความว่ามีจักรวาลที่แตกต่างกันกำลังดำรงอยู่ควบคู่กัน แต่นี่คือความท้าทาย เรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจักรวาลคู่ขนานมีจริงมันยังคงเป็นเพียงทฤษฎีที่น่าตื่นเต้น ควอนตัมพลังงาน รหัสลับของอนุภาค สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะดำดิ่งสู่โลกที่เล็กที่สุดและลึกลับที่สุด โลกของควอนตัมพลังงาน คุณเคยนึกภาพบ้างไหมว่าอนุภาคเล็กๆ สามารถทำสิ่งที่ดูเหนือธรรมชาติได้ นี่คือความมหัศจรรย์ของควอนตัม นีลส์ โบร์นักฟิสิกส์ชาวเดนมาร์กผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่า ถ้าควอนตัมไม่ทำให้คุณหมดสติแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมัน และนี่คือความจริง ลองนึกภาพนี้ อนุภาคควอนตัมสามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันได้มันเหมือนกับการที่คุณสามารถอยู่ในสองห้องพร้อมกัน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการพัวพันเชิงควอนตัม Quantum Entanglement เมื่ออนุภาคสองตัวเชื่อมโยงกันแบบลึกลับแม้อยู่คนละปลายจักรวาล ริชาร์ด ไฟนแมนนักฟิสิกส์ชั้นนำกล่าวว่าในโลกควอนตัมกฎเกณฑ์ทั้งหมดที่เรารู้จักดูเหมือนจะไม่มีผลอนุภาคสามารถทะลุผ่านกำแพงเปลี่ยนตำแหน่งโดยไม่มีการเคลื่อนที่ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการเข้าใจควอนตัมอาจเป็นกุญแจไขความลับของมิติอื่นๆ มันอาจเชื่อมโยงโลกที่เราเห็นกับโลกที่เรายังไม่เคยรู้จัก แต่นี่คือความท้าทาย ยิ่งเราศึกษาควอนตัมยิ่งพบว่ามีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจอีกมากมาย เวลาและมิติ การสั่นสะเทือนแห่งความเป็นจริง สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะมาสำรวจความสัมพันธ์อันน่าพิศวงระหว่างเวลาและมิติ คุณเคยคิดบ้างไหมว่าเวลาอาจไม่ได้เป็นเพียงเส้นตรงที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยบอกว่าเวลาไม่ใช่สิ่งที่นิ่งเฉย แต่เป็นสิ่งที่ยืดหดได้ ทฤษฎีสัมพัทธภาพบอกเราว่าเวลาไม่ใช่สิ่งคงที่มันสามารถชะลอลง หรือเร่งขึ้นได้ขึ้นอยู่กับความเร็วและแรงโน้มถ่วง คลิปตอนนักฟิสิกส์ชั้นนำอธิบายว่า เวลาเหมือนกับผ้าใบที่สามารถโค้งงอได้พื้นที่ว่างสามารถบิดงอและดึงรั้งเวลาได้ ลองนึกภาพนี้ นักบินอวกาศที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง จะรู้สึกเวลาผ่านช้ากว่าคนบนโลก นี่เรียกว่าปรากฏการณ์การขยายตัวของเวลา สตีเวน ฮอว์คิงเชื่อว่าเวลาอาจมีมากกว่าหนึ่งทิศทาง และอาจมีมิติของเวลาที่เรายังไม่เคยรู้จัก นักทฤษฎีบางคนเสนอว่า เราอาจสามารถเดินทางข้ามเวลาได้แต่เฉพาะในอนาคตเท่านั้นการย้อนกลับไปในอดีตอาจสร้างปรากฏการณ์พาราด็อกที่ทำลายล้างตัวเอง แต่นี่คือความท้าทาย เรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัดว่าเวลามีกี่มิติและเราสามารถควบคุมมันได้แค่ไหน เครือข่ายควอนตัม การเชื่อมต่อที่เหนือจินตนาการ สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะมาสำรวจเครือข่ายลึกลับที่เชื่อมโยงทุกสิ่งในจักรวาล เครือข่ายควอนตัม คุณเคยนึกภาพบ้างไหมว่าทุกสิ่งในจักรวาลอาจเชื่อมโยงกันอย่างลึกลับ แม้อยู่ห่างกันหลายปีแสง นี่คือความมหัศจรรย์ของการพัวพันเชิงควอนตัม อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการพัวพันที่น่ากลัว Spooky Action at a Distance เมื่ออนุภาคสองตัวสามารถเชื่อมโยงกันแบบทันทีทันใดแม้อยู่คนละปลายจักรวาล เออร์วิน โชรดิงอาร์นักฟิสิกส์ชั้นนำกล่าวว่า การพัวพันควอนตัมคือหัวใจของความลึกลับในธรรมชาติ มันเหมือนกับมีเส้นใยที่มองไม่เห็นเชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน ลองนึกภาพนี้ สมมติว่าคุณมีคู่แฝดอนุภาคที่แยกออกจากกันหลายปีแสง แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับอนุภาคตัวหนึ่ง อนุภาคอีกตัวจะเปลี่ยนแปลงทันที โดยไม่มีการส่งสัญญาณ จอห์นเบลนักฟิสิกส์ชาวไอริชพิสูจน์ให้เห็นว่าปรากฏการณ์นี้เป็นจริงเขาสร้างทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎีเบล ซึ่งยืนยันถึงการเชื่อมโยงลึกลับนี้ แอนทอน ซีลิงอาร์นักควอนตัมระดับโลกค้นพบว่าการพัวพันควอนตัมอาจเป็นพื้นฐานของเทคโนโลยีการสื่อสารในอนาคต เขาสามารถส่งข้อมูลผ่านอนุภาคที่พัวพันกันได้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเครือข่ายควอนตัมอาจเป็นกุญแจไขความลับของมิติอื่น ๆ มันอาจเชื่อมโยงโลกที่เราเห็นกับโลกที่เรายังไม่เคยรู้จัก แต่นี่คือความท้าทาย เรายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทำไมการพัวพันนี้ถึงเกิดขึ้นมันยังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นพบ พรมแดงของความเป็นจริง ภาพลวงตามิติ สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะมาสำรวจสิ่งที่เรียกว่าความเป็นจริงกันให้ลึกซึ้ง คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าสิ่งที่เราเห็นและรับรู้อาจเป็นเพียงภาพลวงตา นักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์กำลังตั้งคำถามนี้มานานแล้ว เพลโทนักปรัชญาชาวกรีกโบราณเคยเสนอทฤษฎีถ้ำ Allegory of the Cave ที่บอกว่าสิ่งที่เราเห็นอาจเป็นเพียงเงาของความจริงที่แท้จริงเหมือนกับนักโทษที่มองเห็นเพียงเงาบนผนังถ้ำ แม็กซ์ แพลงค์นักฟิสิกส์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมกล่าวว่า ความจริงที่เรารับรู้เป็นเพียงการแปลความของจักรวาล เขาเชื่อว่าจิตสำนึกมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเป็นจริง ลองนึกภาพนี้ สมมติว่าชีวิตของเราเป็นเพียงภาพยนตร์ที่ถูกฉายอยู่ในมิติที่เรามองไม่เห็น หรือเป็นเพียงการจำลองที่ซับซ้อน ไบรอัน กรีนนักฟิสิกส์ทฤษฎีเสนอว่า เรื่องราวของเราอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสถานการณ์จำลองขนาดใหญ่ที่เรียกว่า จักรวาลเสมือน Simulated Universe นิก บอสเทรมนักปรัชญาชาวสวีเดนเสนอทฤษฎีที่น่าตื่นเต้นว่า มีความเป็นไปได้สูงที่เราอาจอาศัยอยู่ในโลกที่ถูกสร้างโดยอารยธรรมที่เจริญกว่า อีลอน มัสก์เองก็เคยกล่าวว่าโอกาสที่เราอยู่ในโลกจริงมีน้อยกว่าโอกาสที่เราอยู่ในโลกเสมือน แต่นี่คือความท้าทาย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เรากำลังสัมผัสเป็นความจริง มันยังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นพบ รหัสลับแห่งความไม่แน่นอน หลักควอนตัมที่ท้าทายเหตุผล สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะมาสำรวจหลักการที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ปวดหัวที่สุด หลักความไม่แน่นอนของเฮเซนเบิร์ก คุณเคยนึกภาพบ้างไหมว่ามีบางสิ่งที่เราไม่สามารถรู้ได้อย่างแน่ชัด เวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์ก นักฟิสิกส์ชาวเยอรมนีค้นพบว่ายิ่งเราพยายามวัดตำแหน่งของอนุภาค เราก็ยิ่งทำให้โมเมนตัมของมันไม่แน่นอน ริชาร์ด ไฟนแมนเคยกล่าวว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณเข้าใจควอนตัมแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมันจริงๆ และนี่คือความจริงที่น่าตื่นเต้น ลองนึกภาพนี้ สมมติว่าคุณกำลังพยายามวัดความเร็วของอนุภาคเล็กๆ ยิ่งคุณพยายามวัดตำแหน่งมันให้แม่นยำมันก็ยิ่งกระจัดกระจายและเคลื่อนที่ไปอย่างไร้ทิศทาง นีลส์ โบร์นักฟิสิกส์ชาวเดนมาร์กอธิบายว่า อนุภาคไม่ได้มีตำแหน่งที่แน่นอน แต่มีเพียงความน่าจะเป็นเท่านั้น มันเหมือนกับการทอยลูกเต๋าที่ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับความน่าจะเป็น แม็กซ์ แพลงค์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมกล่าวว่า ธรรมชาติมีความลึกลับที่เราไม่อาจเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์ความไม่แน่นอนคือภาษาของจักรวาล นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า หลักความไม่แน่นอนอาจเป็นกุญแจไขความลับของมิติอื่นๆ มันบอกเราว่าความเป็นจริงไม่ได้เป็นเส้นตรงเสมอไป แต่นี่คือความท้าทาย เรายังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ว่าทำไมธรรมชาติถึงทำงานแบบนี้ มันยังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นพบ การสังเกตการพลังแห่งจิตสำนึก สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะมาสำรวจบทบาทที่น่าตื่นเต้นของการสังเกตการในโลกควอนตัม คุณเคยนึกภาพบ้างไหมว่าการสังเกตบางสิ่งอาจเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ นี่คือความมหัศจรรย์ของการสังเกตการในโลกควอนตัม เออร์วิน โชรดิงอาร์นักฟิสิกส์ชั้นนำเสนอการทดลองแมวในกล่องที่โด่งดัง เขาแสดงให้เห็นว่าอนุภาคสามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันจนกว่าจะมีการสังเกต จอห์น วีเลอร์นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันกล่าวว่า ไม่มีปรากฏการณ์ทางกายภาพจนกว่าจะมีการสังเกต นี่หมายความว่าการสังเกตอาจมีอำนาจในการสร้างความเป็นจริง ลองนึกภาพนี้ สมมติว่าอนุภาคเป็นเหมือนเหรียญที่กำลังหมุนมันจะอยู่ระหว่างหัวและก้อยจนกว่าคุณจะมองและตัดสินว่ามันหงายหรือคว่ำ แม็กซ์ แพลงค์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมเชื่อว่าจิตสำนึกมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเป็นจริงเขาถึงกับกล่าวว่า จิตสำนึกคือรากฐานของทุกสิ่ง มิชิโอเคคูนักทฤษฎีฟิสิกส์เสนอว่าการสังเกตการอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจมิติอื่นๆที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรา นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าจิตสำนึกอาจมีความสามารถมากกว่าที่เราคิด มันอาจสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ แต่นี่คือความท้าทาย เรายังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ว่าทำไมการสังเกตถึงมีพลังขนาดนี้ มันยังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นพบ รหัสลับของการสั่นสะเทือน คลื่นและอนุภาค สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะมาสำรวจความมหัศจรรย์ของการสั่นสะเทือนในจักรวาล คุณเคยนึกภาพบ้างไหมว่าทุกสิ่งในจักรวาลอาจเป็นเพียงการสั่นสะเทือนของพลังงาน นี่คือปริศนาที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตื่นเต้น ลูอิส เดอบรอยนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสค้นพบว่าอนุภาคสามารถแสดงคุณสมบัติของคลื่นได้ และคลื่นก็สามารถแสดงคุณสมบัติของอนุภาคได้ ริชาร์ด ไฟนแมนเคยกล่าวว่า ธรรมชาติของอนุภาคคือความไม่แน่นอน มันเป็นทั้งคลื่นและอนุภาคพร้อมกัน นี่คือความมหัศจรรย์ของโลกควอนตัม ลองนึกภาพนี้ สมมติว่าอนุภาคเป็นเหมือนเส้นเสียงที่กำลังสั่นสะเทือนบางครั้งมันดูเป็นจุดบางครั้งมันดูเป็นคลื่นขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณสังเกต นีลส์ โบร์นักฟิสิกส์ชาวเดนมาร์กอธิบายว่า หลักความสมเหตุสมผล บอกเราว่าอนุภาคและคลื่นเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน แม็กซ์ แพลงค์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมเชื่อว่าพลังงานไม่ได้ต่อเนื่องแต่เป็นชุดเล็กๆที่เรียกว่าควอนตัม ซึ่งสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา มิชิโอ เคคูเสนอว่าการสั่นสะเทือนเหล่านี้ อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจมิติที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรา นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าทุกสิ่งในจักรวาลอาจเป็นเพียงการสั่นสะเทือนของพลังงานที่ซับซ้อน แต่นี่คือความท้าทาย เรายังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ว่าทำไมการสั่นสะเทือนถึงสร้างความเป็นจริงได้มันยังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นพบ รหัสลับของการเชื่อมต่อ เครือข่ายที่มองไม่เห็น สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะมาสำรวจเครือข่ายลึกลับที่เชื่อมโยงทุกสิ่งในจักรวาล คุณเคยนึกภาพบ้างไหมว่ามีบางสิ่งที่เชื่อมโยงเราเข้ากับทุกสรรพสิ่งในจักรวาล นี่คือปริศนาแห่งการเชื่อมต่อที่น่าตื่นเต้น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการพัวพันที่น่ากลัว Spooky Action at a Distance เมื่ออนุภาคสองตัวสามารถเชื่อมโยงกันแบบทันทีทันใดแม้อยู่คนละปลายจักรวาล จอห์น สจวต เบล นักฟิสิกส์ชาวไอริชพิสูจน์ให้เห็นว่าอนุภาคสามารถมีความสัมพันธ์เหนือระยะทางได้เขาสร้างทฤษฎีเบล ที่ยืนยันถึงการเชื่อมโยงลึกลับนี้ ลองนึกภาพนี้ สมมติว่ามีคู่แฝดอนุภาคที่แยกออกจากกันหลายปีแสง แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับอนุภาคตัวหนึ่ง อนุภาคอีกตัวจะเปลี่ยนแปลงทันที โดยไม่มีการส่งสัญญาณ แอนทอน ซีลิงอาร์นักควอนตัมระดับโลกค้นพบว่าการพัวพันควอนตัมอาจเป็นพื้นฐานของเทคโนโลยีการสื่อสารในอนาคต เขาสามารถส่งข้อมูลผ่านอนุภาคที่พัวพันกันได้ มิชิโอ เคคูเสนอว่าเครือข่ายนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจมิติที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรามันเหมือนกับมีเส้นใยที่มองไม่เห็นเชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเครือข่ายนี้อาจเป็นโครงสร้างพื้นฐานของจักรวาลที่เชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งเข้าด้วยกันอย่างลึกลับ แต่นี่คือความท้าทาย เรายังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ว่าทำไมการเชื่อมต่อนี้ถึงเกิดขึ้นมันยังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นพบ จุดกำเนิดของจักรวาล รหัสลับเบื้องหลังการระเบิด สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะมาสำรวจปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จุดกำเนิดของจักรวาล คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าอะไรอยู่เบื้องหลังการระเบิดครั้งใหญ่ นี่คือคำถามที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตื่นเต้นมาตลอด สตีเวน ฮอว์คิงนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษผู้ยิ่งใหญ่เคยกล่าวว่า การถามว่าอะไรอยู่ก่อนการระเบิดครั้งใหญ่ เหมือนกับการถามว่าอะไรอยู่ทางเหนือของขั้วโลกเหนือ จอร์จิส เลเมเทรนักบาทหลวงและนักดาราศาสตร์คนแรกที่เสนอทฤษฎีแบงกล่าวว่า จักรวาลเริ่มจากจุดเล็กๆ ที่มีความหนาแน่นและอุณหภูมิสูงมาก ลองนึกภาพนี้ ก่อนการระเบิดครั้งใหญ่ทุกสิ่งในจักรวาลบีบอัดอยู่ในพื้นที่เล็กกว่าหัวเข็มหมุด แต่มีพลังงานมหาศาลมากกว่าระเบิดนิวเคลียร์เป็นพันล้านเท่า มิชิโอเคคูเสนอว่าอาจมีจักรวาลก่อนหน้านี้ หรือการระเบิดครั้งใหญ่อาจเป็นเพียงวัฏจักรของการเกิด และดับเหมือนการหายใจของจักรวาล แอลเลน กัตนักฟิสิกส์ผู้คิดค้นทฤษฎีเงินเฟ้อ Inflation Theory เชื่อว่าจักรวาลขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงแรกเกิดเร็วกว่าความเร็วแสงถึงหลายล้านเท่า นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าจุดกำเนิดของจักรวาลอาจเป็นกุญแจไขความลับของมิติอื่น ๆ มันอาจเชื่อมโยงเราไปสู่โลกที่เรายังไม่เคยรู้จัก แต่นี่คือความท้าทาย เรายังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนการระเบิดครั้งใหญ่ มันยังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นพบ การสั่นสะเทือนของข้อมูล รหัสลับแห่งความคิด สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะมาสำรวจปริศนาที่น่าตื่นเต้นที่สุด การสั่นสะเทือนของข้อมูลและความคิด คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าความคิดของเรามีพลังมากแค่ไหน นี่คือคำถามที่ท้าทายทุกสิ่งที่เราเคยรู้ แม็กซ์ แพลงค์นักฟิสิกส์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมกล่าวว่า จิตสำนึกคือรากฐานของทุกสิ่ง ความคิดคือพลังงานที่แท้จริง จอห์น วีเลอร์นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันเสนอแนวคิดที่ว่า จักรวาลเกิดจากข้อมูล เขาเชื่อว่าทุกสิ่งในจักรวาลอาจเป็นเพียงการประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ ลองนึกภาพนี้ สมมติว่าความคิดของเราสามารถสั่นสะเทือนและส่งผลต่อความเป็นจริงรอบตัวได้เหมือนกับคลื่นที่กระจายออกไปในอวกาศ อมิต โกสวมีนักฟิสิกส์ควอนตัมเชื่อว่าจิตสำนึกไม่ได้เกิดจากสมอง แต่สมองเป็นเพียงตัวรับสัญญาณของจิตสำนึกที่กว้างใหญ่กว่านั้น มิชิโอเคคูเสนอว่าความคิดอาจเป็นการสั่นสะเทือนของพลังงานที่สามารถเชื่อมโยงเราเข้ากับมิติอื่น ๆ ได้ นักวิทยาศาสตร์บางคนเริ่มเชื่อว่าข้อมูลอาจเป็นสสารพื้นฐานของจักรวาลและความคิดคือพลังงานที่สามารถจัดระเบียบข้อมูลเหล่านั้น แต่นี่คือความท้าทาย เรายังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ว่าความคิดมีพลังมากแค่ไหนมันยังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นพบ เส้นทางแห่งความเป็นไปได้ การเดินทางข้ามมิติ สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางที่น่าตื่นเต้นที่สุด การเดินทางข้ามมิติ คุณเคยฝันถึงการเดินทางที่ไร้ขีดจำกัดของเวลาและพื้นที่บ้างไหม นี่คือความฝันที่กำลังจะกลายเป็นความจริง มิชิโอเคคูนักฟิสิกส์ชั้นนำกล่าวว่า การเดินทางข้ามมิติอาจเป็นไปได้แต่จะต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมาก เขาเปรียบเทียบว่านี่เหมือนกับมดพยายามเข้าใจคอมพิวเตอร์ สตีเวน ฮอว์คิงเคยเสนอว่าหลุมดำอาจเป็นประตูสู่มิติอื่นๆ หากเราสามารถเอาชนะแรงโน้มถ่วงได้ ลองนึกภาพนี้ สมมติว่าเรามีเครื่องมือที่สามารถดัดโค้งพื้นที่ว่างได้เราอาจสามารถเดินทางข้ามระยะทางนับล้านปีแสงในชั่วพริบตา คิปตอนนักฟิสิกส์ผู้บุกเบิกการศึกษาช่องทะลุมิติ Wormholes เชื่อว่าอาจมีเส้นทางลัดในอวกาศที่เชื่อมต่อพื้นที่ห่างไกลเข้าด้วยกัน ไบรอัน กรีนนักทฤษฎีฟิสิกส์เสนอว่าเรารู้จักเพียง 4 มิติ 3 มิติของพื้นที่และ 1 มิติของเวลา แต่อาจมีมิติอื่น ๆ ซ่อนอยู่รอบตัวเรา นักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่อาจช่วยให้เราสำรวจมิติใหม่ ๆ เครื่องเร่งอนุภาค Large Hadron Collider กำลังพยายามค้นหาหลักฐานของมิติเพิ่มเติม แต่นี่คือความท้าทาย เรายังไม่สามารถพิสูจน์การเดินทางข้ามมิติได้อย่างสมบูรณ์ มันยังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นพบ จุดจบของการสำรวจ ประตูสู่มิติที่ไม่รู้จบ สวัสดีเพื่อนๆนักสำรวจความลับของจักรวาล นี่คือตอนสุดท้ายของการเดินทางสู่มิติลึกลับ คุณเคยคิดบ้างไหมว่าความลับของจักรวาลนี้มีจุดสิ้นสุดหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงประตูสู่การค้นพบครั้งใหม่ มิชิโอเคคูนักฟิสิกส์ชั้นนำกล่าวว่า วิทยาศาสตร์คือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด และนี่คือความจริงอันน่าตื่นเต้น สตีเวน ฮอว์คิงเคยบอกว่า ยิ่งเรารู้มากขึ้นเราก็ยิ่งตระหนักว่ามีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ มันเหมือนกับการค้นพบประตูใหม่ทุกครั้งที่เราเปิดประตูบาน ลองนึกภาพนี้ จักรวาลคือหนังสือที่ไม่มีหน้าสุดท้ายทุกหน้าที่เราพลิกจะนำเราไปสู่เรื่องราวใหม่ๆที่น่าตื่นเต้น ไบรอัน กรีนนักทฤษฎีฟิสิกส์เสนอว่า อาจมีมิติที่เรายังไม่เคยรู้จักรออยู่ราวกับว่า เรากำลังยืนอยู่หน้าประตูที่รอการเปิด นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการค้นพบแต่ละครั้งคือเพียงจุดเริ่มต้นของการสำรวจครั้งใหม่มิติลึกลับยังคงรอการค้นพบ เราได้เดินทางมาไกลตั้งแต่ตอนแรกสำรวจหลุมดำช่องทะลุมิติการสั่นสะเทือนของอนุภาค และความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด แต่นี่คือความมหัศจรรย์ ยิ่งเราค้นหาเราก็ยิ่งพบว่ามีอีกมากมายที่รอการค้นพบจักรวาลยังคงซ่อนความลับไว้มากมาย เราจะยังคงสำรวจค้นหาและตั้งคำถาม เพราะนั่นคือวิญญาณของนักสำรวจ ความอยากรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด